วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง อาจจะเป็นวันปล่อยเพลงไม่ใช่ เอ็ม วี ล่าสุดค่ะทางพันทิปค่ะแฟนๆของน้องลิซ่าค่ะมีการตั้งกระทู้ค่ะเรื่องราวเกี่ยวกับวันปล่อยเพลงค่ะซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง นี้อาจจะเป็นแค่การปล่อยเพลงค่ะไม่ใช่ เอ็ม วี เพราะว่าจากทวิตเตอร์ล่าสุดค่ะของโอซูน่าที่ได้บอกว่า Sexy Girl เนี่ยจะปล่อยในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ค่ะแต่ว่าทางโอซูน่าค่ะได้ลบโพสต์นี้ออกไปแล้วต่างจากดีเจงูค่ะที่ปักก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกสี่ แต่แฟนๆค่ะบอกเหตุผลไว้ว่าที่คิดแบบนี้ก็เพราะว่าดูจากวิธีการปล่อยเพลงของศิลปินฝั่งนั้นค่ะมีโอกาสมากที่จะเป็นการปล่อยเพลงออกมาก่อนแล้วก็ปล่อย เอ็ม วี มาทีหลังเพราะว่าตอนเพลงทากิทากิก็ปล่อยเพลงแบบนี้ซึ่งเพลงทากิทากิปล่อยในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนส่วน เอ็ม วี ก็คือมาวันที่ เก้า ตุลาคมเลยค่ะหลังจากที่มีการถกเถียงประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมแฟนๆค่ะก็มองว่าถ้าปล่อยเพลงแบบนี้จริงก็มีโอกาสนะที่จะได้เห็นน้องลิซ่าไปถ่าย เอ็ม วี ที่ปารีสเหมือนกันเพราะว่าน้องก็เพิ่งเดินทางไปด้วยและล่าสุดทางสื่อเกาหลีที่รายงานว่าลิสจะไปถ่าย เอ็ม วี ที่ปารีสด้วยก็คือ Newsen ซึ่งเป็นสื่อของ Naver ส่วนใหญ่ถ้าข้อมูลมาจาก Naver นี่ค่อนข้างจะแม่นเพราะว่าถือหุ้นใน วาย จี ด้วยซึ่งดีเจงูตอนนี้อยู่ที่ลาสเวกัสเพราะว่ามีคิวเล่นคอนเสิร์ตเมื่อคืนแต่เฮียแกก็เพิ่งตอบคอมเมนต์ในทวิตก่อนหน้านี้ว่าจะได้เจอกับลิซ่าด้วยนะเรื่องนี้มีมูลค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าทางฝั่งนั้นเขาค่อนข้างที่จะปล่อยแบบนี้ก็คือปล่อยเพลงออกมาก่อนแล้วก็จะตามมาด้วย เอ็ม วี ค่ะอย่างไรก็ตามถ้าหากว่าปล่อยออกมาสองรอบนี่ค่ะคุณผู้ชมพวกเราจะต้องไปปั่นวิวทุกช่องทางอยู่ดีค่ะไม่น่าห่วงอะไร